การ์ตูน Lovely Sakura ตอนเจ้าชายในรูปภาพกับของวิเศษทั้ง4 EP ที่ 3
หยุดนะเจ้าผู้บุกรุก คิดเหรอว่าจะเข้าไปในเขตพระราชวังได้ง่ายๆ
แย่แล้วทหารเวรยามไม่ได้หลับหรอกหรือนี่ ประสาทไวใช้ได้เลยพะยะค่ะเพิ่งจะต่อว่าไปเมื่อครู่นี้เอง
ข้าไม่ให้เข้าเด็ดขาด
ข้าว่าเขาแปลกๆอยู่นะพะยะค่ะองค์หญิง
ไม่ให้เข้า
โธ่ที่แท้ก็ละเมอหรอกหรือนี่ ข้าขอถอนคำพูดที่ว่าท่านประสาทไว ดูสิเนี่ยทำข้าตกอกตกใจหมดเลย ทางสะดวกพะยะค่ะ เอาล่ะท่านปัตภีถ้าไม่อยากกลับเข้าไปในรูปภาพก็อยู่ตรงโซฟานี้แล้วกัน รับทราบพะยะค่ะ แต่จงจำไว้นะเขตโน้นเป็นเขตของข้าถึงแม้ท่านจะเป็นเทพหากท่านล้ำเส้นท่านได้ตายแน่ ข้าเข้าใจแล้วพะยะค่ะองค์หญิงทรงโหดจังเลย เมื่อเข้าใจแล้วก็ดี เทพหลับได้ด้วยงั้นหรือ แล้วเป็นเทพนี่รู้สึกร้อนรู้สึกหนาวกับเขาหรือเปล่านะลืมถามไปเลย ช่างเถิดเอาเป็นว่าข้าห่มผ้าไว้ให้แล้วกัน ส่วนเราก็เข้านอนดีกว่าดึกมากแล้ว <laughs> มีการห่มผ้าให้ข้าเสียด้วยดีจริงๆเลยที่ข้าแกล้งหลับ 6 โมงเช้าแล้วงั้นสินะ นี่ท่านปัตภีก็คงจะกลับเข้าไปในรูปภาพแล้วกะมัง
ขออนุญาตเพคะ องค์หญิง
เข้ามา มีอะไรหรือดอกสร้อย
ทรงถามแปลก หม่อมฉันมาเตรียมฉลองพระองค์ให้องค์หญิงดังเช่นทุกวันไงเพคะ
อ๋อจริงสิข้านี่ขี้ลืมจัง
เอ๊ะ อย่าบอกนะเพคะ ว่าเมื่อคืนองค์หญิงบรรทมที่โซฟา
อ๋อใช่ผ้าห่มนั่นของข้าเอง อรุณสวัสดิ์พะยะค่ะองค์หญิงทรงตื่นบรรทมแต่เช้าทุกวันเลย ข้าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมดอกสร้อยถึงได้กลัวท่านนักหนานั่นท่านกำลังทำอะไรน่ะ ข้าแค่ยืดเส้นยืดสายนิดหน่อยนะพะยะค่ะเพื่อเตรียมร่างกายวันนี้จะออกไปสอดแนมอีกสักหน่อย ถ้าเช่นนั้นให้ข้าไปด้วยสิ ไม่รู้ว่าระหว่างทางจะเจออันตรายอะไรบ้างอย่าเลยพะยะค่ะ นี่คือคำสั่งพาข้าไปด้วย ก็ได้พะยะค่ะแต่ทรงเปลี่ยนฉลองพระองค์ให้ดูทะมัดทะแมงกว่านี้หน่อยเถอะ แบบนี้ใช้ได้แล้วใช่หรือไม่ พะยะค่ะใช้ได้แล้ว งั้นพวกเราออกเดินทางกันเถอะท่านปัทภี
บรรยากาศยามเช้าในเขตพระราชวังของเรานี่ช่างร่มรื่นดีจริงๆ เอ๊ะ มีเสียงตะกุกตะกักผู้ใดอยู่ตรงพุ่มไม้ตรงนั้นน่ะ
นั่นท่านพ่อนี่นา ดูท่าว่าองค์ราชาจะได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวของพวกเรานะพะยะค่ะ
ผู้ใดกันน่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
เมียวเมียว
อ้าวแมวหรอกหรือ
นึกว่าจะออกมาจากวังไม่ได้ซะแล้วที่นี่คือหุบเขาที่เราเคยมาคราวก่อนใช่หรือไม่ ใช่พะยะค่ะเราจะมาตามหาเทพวายุกัน
ที่นี่แหละขอรับท่านพ่อ ที่ข้าได้กลิ่นมนุษย์ และกลิ่นเทพแปลกๆ
ดีถ้าเจอพวกมันพ่อจะได้จัดการ ม่านพลังงานนี้บรรยากาศแบบนี้ไม่ดีเลยพะยะค่ะองค์หญิง หมายความว่ายังไงกันหรือจะเป็นจอมมารนั่น โธ่เทพวายุนั่นเองยังรวดเร็วปานสายลมเหมือนเดิมเลยนะ
ขอบคุณ แต่ท่านมาทำอะไรที่นี่ ท่านเทพปฐพี
ข้าก็แค่มาสอดแนมอยากรู้ว่าพวกท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง
แล้วหญิงสาวมนุษย์ผู้นี้เล่า
นี่คือเจ้าหญิงอัญญานางเป็นมิตรกับเราไม่ต้องเป็นห่วง
ท่านรีบพานางกลับไปก่อนเถอะ จอมมารสิงขอนอยู่ใกล้ๆเขตชายป่าแห่งนี้ ข้าเกรงว่ามันจะไม่ปลอดภัย
ถ้าท่านขอเช่นนั้นข้ากลับก็ได้ ท่านเทพวายุที่จอมมารสิงขอนหาตัวท่านไม่เจอคงจะเป็นเพราะสร้อยที่ท่านสวมใส่อยู่สินะ
ใช่แล้วสร้อยวิเศษของข้าจะช่วยปกป้องผู้ที่สวมใส่ข้าว่าพวกท่านรีบไปกันเถอะ
ช่างน่าแปลกนักท่านพ่อ เมื่อครู่ข้าได้กลิ่นพวกมันจริงๆ
ช่างเถิดลูกพ่อพ่อว่ามันคงไหวตัวทันเสียแล้วล่ะ
แล้วเราจะปล่อยมันไปแบบนี้หรือคะท่านพ่อ
แค่ชั่วคราวเท่านั้นให้มันตายใจไปก่อนแล้วพ่อจะคิดบัญชีกับมันอย่างแน่นอน เวลาหิวหิวได้กินเนื้อบาร์บีคิวแบบนี้มันก็ฟินจริงๆเลยนะเนี่ย ว่าแต่ท่านน่ะเป็นเทพกินอาหารอย่างมนุษย์ได้ด้วยหรือปกติเทพอย่างข้าจะอิ่มทิพย์แต่ลงมาใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ก็เลยต้องทำให้เหมือนพะยะค่ะ ด้านนั้นมีอะไรงั้นหรือท่านปัทภี เหมือนจะมีการแสดงอะไรสักอย่างพะยะค่ะ
อุ้ยดูสิมาจากไหนก็ไม่รู้ หล่อเท่ราวกับเทพ
เขาทำแบบนั้นได้ยังไงกันน่ะ เดินเข้าไปในเปลวไฟโดยที่ไม่เป็นอะไรเลย นั่นนะสิก้าวแรกไม่เป็นไร ส่วน92 92มันทำไมล่ะนาย 92ก็18ไงครับเจ๊ ท่านปัตภีดูสิ เขาเก่งเหมือนกับเป็นเทพอย่างท่านเลยนะ
บังอาจมาทำตัวเด่นในพื้นที่ของข้าอย่างนั้นหรือ เจ้าคนแปลกหน้า ไม่รู้จักท่านเลอแปงสุดหล่อคนนี้เสียแล้ว
ทำไมแมวตัวนั้นถึงพูดได้เดินได้แบบนั้นล่ะ ท่านคงจะเป็นคนต่างถิ่นสินะ นั่นคือท่านเลอแปง เป็นหุ่นยนต์แมวน่ะ มีหน้าที่ดูแลฟาร์มแห่งนี้
เจ้าจะเก่งสักแค่ไหนเชียว ยังไงก็แพ้พลังไฟของข้า
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าคิดเช่นนั้นหรือ
โอหังนัก อย่างนี้ต้องโดนข้าเผา
เอาเลย ไฟของเจ้าเนี่ยช่างจักกะจี้ข้าดีนัก
โกหกหน้า ไม่เคยมีใครทนความร้อนจากไฟของข้าได้
เห็นหรือยังล่ะ เจ้าแมวกระป๋อง ฮ่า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 
บังอาจนะ เจ้าเรียกใครว่าแมวกระป๋อง
ก็เจ้าไง แมวกระป๋อง
ในเมื่อสามหาวเช่นนี้ พรุ่งนี้ข้ากับเจ้ามาดวลกัน สุดยอด เขาทนความร้อนจากไฟของท่านเลอแปงได้ด้วย
ท่านปัตภีอย่าบอกนะว่านั่นคือเทพอัคคีน่ะ <laughs> ใช่พะยะค่ะ สำหรับ EP ที่ 3 ก็จบลงแล้วค่ะ อย่าลืมติดตามชม EP ที่ 4 ของเรื่องนี้กันด้วยนะคะ ใครผ่านมาดูแล้วชอบแต่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ